ไหน
ปลา
ปลาธนากินอะไรครับ กินอะไร
ปลา
<laughs> อร่อยไหมครับ ยัมมี่ จิ้มจิ้ม กินกินก่อน กินให้หมดเด้อมันแพงเด้อนี่ ชิ้นละตั้ง200กว่าบาท
ที่เงียบมันยาก เกินจินตนาการ
แม่ไปกินต้มมาม่า
ปลา
ปลาจิ้มจิ้มเนี้ยมันไม่เผ็ดหรอกจิ้มนิดเดียวพอ จิ้มนิดเดียว
นี่ นี่
ขนมปัง
นี่เลย
ไอ้นี่ไงเปิดแล้วนี่ไง จิ้มอีกจิ้มขนมปังอีก ไม่ใช่เอาปลากินปลาเลย กินกิน กินหมดไหม กินไม่หมดเอาไว้ให้หมากินเด้อ